เดินกลับนะครับ เดินเล่นไปได้สักประมาณน่าจะกิโลหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะถึง4 ลันแล้วล่ะ ของน้ำตกชันตาเถรนะฮะ ที่ชลบุรี ป่าหลังบ้านผมนะ ก็ เดินกลับดีกว่า ใกล้จะถึงทางลงข้างล่างแล้ว ไม่มีค่าธรรมเนียมเข้ามานะครับ ก็เห็นแค่ว่า จดชื่อลงชื่อ เบอร์โทรว่ามากี่คน มารถทะเบียนอะไรแค่นั้นเองครับผม ยังเป็นป่า ของชลบุรีนะฮะ เขาเขียวเขาชมพู่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าครับ เข้ามาทางน้ำตกชันตาเถร เส้นทางเข้าเดียวกับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วครับ อ้าว ปิดซะแล้ว เรียบร้อย เดินต่อ นะทางเดินมันชัดเจนนะครับมันไม่มีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าถ้าอยากจะมา ผมอยากจะมาเดินเล่นที่เนี่ย มาได้ไหมบอกมาได้เลย ถ้าขึ้นจากตรงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตรงนี้ก็ ตรงน้ำตกชันตาเถรก็มี2เส้นทางเดิน เส้นทางเดินแบบเด็กเล็กหน่อยก็2กิโล3กิโล หรือเด็กโตผู้ใหญ่ก็5-6กิโลแต่ว่าไม่ได้อยากให้ค้างนอนนะครับ เขาก็ไม่ได้เปิดนะครับเป็นป่าปิด ให้เราเดินกันเองครับ ก็คือจะมาก็มาได้เลย ระยะทางประมาณ 5-6 กิโลเมตรครึ่งวันเสร็จนะฮะ มาสายๆก็ ห่อข้าวกลางวันขึ้นไปกินกันข้างบน นะครับแล้วก็ กินข้าวเสร็จแล้วก็ นั่งเล่น